มันเป็นเวลาสองคืนในโรงพยาบาลที่ผมไม่คิดจริงๆ ว่าผมจะมีชีวิตรอดหรือไม่ ผมอยู่ในสภาวะที่กดดันอย่างมาก ได้รับการรักษาทางการแพทย์ต่างๆที่จำเป็น แต่ผมจำคืนเหล่านั้นได้ที่ผมร้องต่อพระเจ้า และขอความช่วยเหลือจากพระองค์ และผมขอร้องพระองค์แม้กระทั่งวิธีการช่วยเหลือที่เหนือธรรมชาติ อะไรก็ได้ที่จะช่วยและให้ผมผ่านพ้นไปได้ ผมจำได้ว่าวันถัดมาเมื่อคืนที่ทรมานเหมือนอยู่ในนรก และผมอยู่ในหอผู้ป่วยแยกกักตัว ไม่มีใครสามารถเข้ามาได้ เมื่อไม่มีใคร ไม่มีศิษยาภิบาล ไม่มีเพื่อน ไม่มีครอบครัว และไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้ามาได้ แต่พระเจ้าส่งพนักงานทำความสะอาดเข้ามา ทันทีที่เขาเข้ามา ผมเห็นรัศมีของดวงอาทิตย์ส่อง เขาเริ่มพูดกับผม และถามว่าผมเป็นอย่างไรบ้าง และเขาพูดคุยกับผม เกี่ยวกับเรื่องที่รักษาตัวอยู่ที่นี่ และจากนั้นเราก็พูดคุยกัน และเขาก็หันมาและพูดว่าเขาเคยเป็นมิชชันนารีที่ไนจีเรียมาสิบสี่ปี และเล่าว่าพระเจ้าช่วยหลายจิตวิญญาณที่นั่นให้รอดได้ผ่านภารกิจของเขาได้อย่างไร และเขาเพิ่งกลับบ้านมาประมาณสองปีที่ไอร์แลนด์เหนือ และเขาหนุนใจผม และเขาบอกผมถึงเรื่องจิตวิญญาณ เรื่องพระเยซูและความรักของพระเจ้า และผมซึ่งนั่งอยู่รู้สึกทึ่ง เมื่อพระเจ้าต้องเข้าหาคุณ พระองค์รู้จริงๆว่าใครคือคนที่เหมาะสมที่พระองค์จะใช้ ซึ่งในตอนนั้นคือพนักงานทำความสะอาด ไม่มีใครสามารถเข้ามาได้ พระเจ้าส่งพนักงานทำความสะอาดมา วันนั้นเขาเดินออก และยืนพูดที่ประตูว่า ผมอธิษฐานเผื่อคุณได้ไหม ผมตอบว่าแน่นอนที่สุด และเขายืนอธิษฐานที่ประตู เขาไม่สามารถแตะตัวผมได้ เขาเริ่มอธิษฐานและทูลขอพระวิญญาณบริสุทธิ์มาเยี่ยมเยียนผม เขาอธิษฐานให้พระเจ้าเยียวยารักษาผม แตะต้องปอดของผม เขายืนตรงประตูนั้นและร้องขอพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพในการปกป้องชีวิต และใช้ผมต่อไป และเขาก็เดินออกไป และมันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ หลังจากพนักงานทำความสะอาดนั้นเดินออกไป เขาจะเดินผ่านทางหน้าต่างเป็นช่วงๆ และชูนิ้วโป้งให้ผม และคืนนั้นผมจำได้ว่าอาการของผมดีขึ้นโดยสิ้นเชิง มันอาจจะเป็นเพราะคำอธิษฐานของพนักงานทำความสะอาด ในคืนนั้นผมเริ่มอยากกินมันฝรั่งแผ่นทอดกรอบรสกุ้ง และผมบอกต่อพระเจ้า เพราะไม่มีใครสามารถเข้ามาได้ ผมถามว่าพระเจ้า มันจะเป็นไปได้ไหม ที่พระองค์จะเอามันฝรั่งแผ่นทอดกรอบรสกุ้งหนึ่งถุง และน้ำโค้กหนึ่งกระป๋องมาให้ผม เพราะในคืนนั้นอาการผมเริ่มดีขึ้น เช้าวันถัดมา พนักงานทำความสะอาด เขาถือถุง และในถุงนั้น มีส้มสองลูก น้ำโค้กหนึ่งกระป๋อง มันฝรั่งแผ่นทอดกรอบรสกุ้งหนึ่งถุง อย่าบอกผมว่าพระเจ้าไม่รู้ พระเจ้ารู้ทุกความต้องการของคุณ พระเจ้ารู้ทุกความปรารถนา พนักงานทำความสะอาดส่งถุงนั้นผ่านประตูมา เพราะเขาเข้ามาไม่ได้ และเขาพูดว่า ของขวัญจากพระเจ้า ผมลุกขึ้น และกินมัน พระเจ้าเป็นพระเจ้า เป็นบุคคล และพระองค์ทรงรู้ทุกความปรารถนาของทุกหัวใจ พระองค์รู้ว่าอะไรจำเป็นสำหรับเรา ผมอยากจะหนุนใจทุกท่านวันนี้ พระเจ้ารู้ทุกสิ่งที่คุณต้องการ รู้ความปรารถนาของหัวใจ พระองค์เป็นพระผู้